ฟานไดค์ทำลิเวอร์พูลเสียประตูหวิดแพ้ซันเดอร์แลนด์คาบ้านอาร์เน่ สล็อตครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านไล่ตีเสมอซันเดอร์แลนด์นะครับทีมน้องใหม่แบบหืดขึ้นคอครับ1-1 ชนิดที่เกือบแพ้คาบ้านด้วยซันเดอร์แลนด์นะครับออกนำก่อน1-0นะครับจากความผิดพลาดของเฟอร์จิน ฟรานไดค์ที่จ่ายบอลพลาดก่อนถูกเชมดิลตันบีนะครับยิงไกลบอลฉลับเข้าไปในนาทีที่ 67 แต่โฟรินเวียนนะครับผมนะมาช่วยลิเวอร์พูลตีเสมอ1-1 ในนาทีที่ 81 จากการลากเข้าไปยิงในเขตโทษนะครับบอลฉลับนอร์ดีมูเคล่าเข้าไปเช่นกันครับหลังจบเกมนะครับเฟอร์จิน ฟรานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นเป้าวิจารณ์อีกครั้งจากผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานครับหลังทำพลาดในจังหวะเสียประตูนะครับให้ซันเดอร์แลนด์ทั้งการจ่ายบอลเสียจนถูกตัดและยังเอาแต่ถอยห่างนะครับไม่เข้าไปกดดันแชมดิลตันบีทำให้โดนยิงไกลและบอลยังฉลับเขาเปลี่ยนทางเข้าไปอีกนะครับเมื่อถูกถามว่าจังหวะแบบนี้อาร์เนอร์ สล็อตอยากให้ลูกทีมเข้าไปบีบคู่แข่งตอนยิงไกลหรือถอยเพื่อรอดูจังหวะแบบที่ฟรานไดทำกุนซือลิเวอร์พูลตอบว่าผมคิดว่าในกรณีแรกเมื่อคู่แข่งได้บอลฟรีในระยะ 30-35 หลาจากประตูการชิงพื้นที่จะฉลาดกว่าโชคร้ายนะครับที่บอลเข้าประตูจากลูกยิงฉลับผมเห็นลูกยิงฉลับหลายครั้งที่ฝั่งตรงข้ามซึ่งครั้งหนึ่งทำไปสู่ประตูด้วยนะครับเราโชคร้ายอีกแล้วที่เราเสียประตูอีกครั้งจากโอกาสไม่กี่ครั้งที่เราเสียให้คู่แข่งครับ